เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้าน วันนี้เสนอเมนูอ่อมหอยค่ะใส่ผักคาดด้วยนะคะ
ข้าวเบื่อ ก็จะมีวันนี้มีผักแมงลัก ต้นหอม แล้วก็อะไรนะที่แม่ถามเนี่ย
ผักคาดค่ะ อันนี้ก็เตรียมหอยเรียบร้อยแล้ว เริ่มทำกันดีกว่าค่ะ ปรุงรสแค่ 3 อย่างนะคะ ชูรส รสดีแล้วก็ปลาร้าค่ะ วันนี้เลือกตำดีมีหม้อเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วใส่หอยลงไปเลย
ลงไป
ใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักเลย
ชอบแบบไหนใส่ลงไป
คนพอให้ผักสลดนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ปิดแก๊สได้เลย
อร่อยอร่อยมาก
นี่จ้าหอยตัวใหญ่มาก
นี่ยังไม่แคะเลยจะแคะให้ดู
อืม ได้เลยเหรอ
เข้าปากแล้ว
<laughs>
ปากแล้ว